โอ้กูโดนกล้องยิงตาย
ไม่เล่นเลย
บันไดอีแต่
อุ้ยโอ้ my god
แถวนั้นแหละ เชี่ยเฮ้ยเอ้าไอ้ฟุก
เฮ้ยเพื่อนไอ้เหี้ยขอโทษขอโทษครับพี่
Reinforced bathroom.
Down to 5 seconds.
โอ้ย
เล่นบัดรุมบัดรุม
มาเลยว่ะ แขกมาเลยว่ะ
บัดรุม
มีใครปิดห้องน้ำหรือยังครับ
Oh no.
มาเล่นออฟฟิศกับผมก็ได้พี่
เอ้ย ห่วยเอ้ยวิ่งแบบเป็นไก่หัวหลุดอ่ะ
พี่ปุ้
Location.
ย
อยู่หน้าต่างนอกกูขอโทษด่านเฮียเกลียด
โดนหน้าต่างไหนพี่
มีหน้าต่างนี้
หน้าต่างเบียร์
กับหน้าต่างเหลืองครับ ไม่เห็นปิดตัวเองวะ
นี่ห้อยอยู่นี่ตัวหนึ่ง
เฮ้ยเฮียบันไดมาแล้วไอ้ฟุกบันไดเหลือง
ห้อยอยู่สามห้อยอยู่สามห้อยอยู่สามเคาะแล้วอ๋อดีที่สองกำลังจะเข้า โยนโดนโยนโดน
Op 4 has located a bomb.
มันอยู่ข้างล่างยิงไม่ถึงหรอก มันอยู่ข้างล่าง มันอยู่ สุดเลย
เอาดิป่ะพี่
ยิบยักษ์
ฟุกขอกำลังเสริมเลยฟุก
ไม่กูจะปาดอีเวนนี่ก่อนเนี่ย
มัน
แล้วแต่มึงเลย
ก้มอยู่มันก้มอยู่มันก้มอยู่มันก้มอยู่ สวย
แอบตรงไหนเพื่อนปิง
ไม่รู้แล้วตอนนี้
เดี๋ยวดูให้พยายามหาดูอยู่ยังไม่เจอไม่มี vision
ล็อกบันไดขาวให้เล่นไปเล่นไป
เพื่อนเราโดนยิงได้ไงอ่ะ
no vision
เพื่อนเราโดนจากไอ้เนี่ยหน้าต่างคู่อะหน้าต่าง คู่ในไซส์
Upside down on window.
On the window มันบอก on the window
ชายเดโฮทอนเดดินดิวิโด
ล็อกบันไดขาวให้อยู่เล่นไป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  โอ้ยกูจะเสียวจริง
Upside down.
ไอ้เหี้ย
เวลา
หน้าต่าง
มันผี
ยิง
คู่หน้าต่างเดียว
หมา บันไดขาวเหรอมีเหรอ
ใช่ครับทุบลวดอยู่ครับ
เออบันไดขาวทุบลวด
ผมล็อกอยู่บันไดเขา ยังอยู่
ตรงนี้โหน
ลอง ไอ้เหี้ย
บันไดตายบันไดตาย
สวยบันไดขาวตายใจเย็น
No big window.
เอา big window big window มันหย่อนลวด เฮ้ยมันไม่เอาก็ไม่ต้องไปเอา
เฮียไม่น่าห้าว
มันปะโถ
Hold, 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 hold. 20 seconds.
ข้างบนข้างบนข้างบน
โฮ มันบอกว่าโฮ
Left side.
Left side ทางซ้าย
The
ท้ายล่าง เออ
เอ๊
Op 4 eliminated. Mission
ไอ้เหี้ย
ยังมีกับดักผมอยู่ปะน่ะ
successful.
ทำไมมันเจาะรูให้เดินไม่ได้วะใครแม่งเจาะวะ
ไอ้บอส
ก็คงจะเป็นตัวลูกซองแหละครับ เพื่อนน่ะ
ไอ้ฟุก
โอ้ยแม่งเจาะให้เดินได้หน่อยก็ยังดีกูจะมุดไปเล่นตรงโต๊ะไอ้เหี้ยอะไรเงี้ยแม่งมุดไม่ได้ยังยืนวัด
ใจเย็นๆใจเย็น
ใจเย็นๆ
ยิงกากเองแล้วก็อย่าไปโทษคนอื่นเขา
พี่หิวเลยดูออก
ใช่
ยิงงัดหน้ามันไง
หิวแหละดู
มีคนหนึ่งโหลด อย่างนาน มันเปิดโปรละ
ออกไปเติมออกไปเติม
ชื่อแม่งยิงปั่นๆอยู่ด้วยไอ้สัตว์
Someone exposed you.
อุ้ยโอเข้ามาแล้วเว้ยไวมาก
มันรัดมันรัดมันรัด
Watch the camera.
ตรงไหนอะ
ชั้นหนึ่งครับพี่ก่อนถึงบันไดเหลือง
You are being hunted down.
ตัวอยู่นี่ เซต กล้องบน
One first floor.
ตรงนี้ล็อกบันไดขาวได้นะพี่ตรงผมเพียงฮะ
เข้ามาแล้วบันไดวนเข้ามาแล้วแหบ
บนล่างเนาะ
มีกล้องแล้วนั่นแหละที่กูปิง
บันไดวนโอเค
ทุบบน
นั่นแหละนั่นแหละโต๊ะกลมมันอยู่
มันยึดไปแล้ว
กล้องเห็นเลยนะณตอนนี้มาร์คสี่
ไม่ได้มันมีตัวคอสซ้ายอยู่ไอ้เหี้ย กูได้ยินเสียงปืนเนี่ย
โมง
You are being tracked.
เดี๋ยว
โอ้ย
โอ้โหแม่งสแกนกูรัวๆเลยเฮ้ยเหี้ยนี่ไงโอ้โหหลังเข้าแล้วบันไดฟากนู้นลงมา
จ่อแล้วเหรอ
สวยบอส
ตัวทุบตาย
เลนฟอสแตกแล้ว
แต่ตรงกลางครับ
เพื่อเราสู้ประตูใหญ่อยู่นะ
ผมดูเรียนฟอร์สได้อยู่
โอ้ยมันอยู่ขวาว่ะ
มาแล้ว
Behind behind
ไอ้เหี้ยเหลือหนึ่งเหลือ
ตรงนี้ mark สี่บอส mark
behind behind
หนึ่ง
สี่
Diffuser outside.
เหลือหนึ่ง
Careful behind careful behind
ปล่อยนะ
โดนจะเข้าทางบอสอันหนึ่งบอส อะไร นี่อัน
เหี้ยบอสดูว่ามึงโยกก่อน
อะไรยิง
ว่ามันไม่ได้โดนสองทางหรอก
เสียงมันอยู่ห้องเปียโน
เฮ้ยตรงนี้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 เจาะอยู่ข้างบนมันเปิดไปอยู่ข้างบนเปิดอยู่ข้างบน
วางอีกวาง
โอ้มันจะเปิดไอ้เหี้ยบอส
ไม่ได้นะ
เคาะลวด
บอสเลือดอยู่ซ้ายมือตัวนึง
มาแล้วมันมาจุดเปิดมันมาจุดนี้เปิดมันมาตรงนี้เปิดแล้วก็ชูอยู่
บอสโยนระเบิดอ๋อ
สวย
Op 4, last stop standing.
บนตายใช่ไหมครับ
ตัวท้ายบอสตัวสุดท้าย
ไม่ตัวแรกตาย
โอเค
ตัวสุดท้ายบอสนั่นแหละ
ข้างบนยังอยู่ข้างบนยังอยู่ออนปิงสามปิงสามปิงสาม ออกไปแล้วไปบันไดไปบันได
I think so
โอ้ยนิ่งๆดิ
บอลมันจะยิงลวดจะโดนหน้ามึงเนี่ยเรียบร้อย
15 seconds.
ไอ้เหี้ยเพื่อนตายก่อนนะเนี่ย
สวย
Sorry, potato if.
Hostiles eliminated.
Nice
ไหว
มันด่ามึงไง
ด่าผมเหรอ
ใช่มันด่ามึงพูดคุยอะไรวะไม่รู้เรื่องเลยสัตว์อะไรเงี้ย
เฮ้ย
แล้วมันก็บอกอีกว่ากูเก่งแล้ววันหลังมันต้องมาบอก
เฮ้ย
Let's go second floor, Castle.
ได้นะพี่นิวว่างอยู่ที่
เพื่อนกระซิบอะไรวะ
มันบอกว่าไปกันชั้นสองกัน
หนึ่งพอดี
ได้ครับโค้ดพี่ฝากพิมพ์บอก
กูไม่กล้าพูดสวนมันไปว่ะเพราะกูศูนย์คิว
<laughs>
ให้ไอ้บอสพูดไป ผม3 คิว
ถ้าหน้าประตูเข้าเพื่อนเรายิงฟรีอยู่
เอ้าเอาเรียนฟอสหลังหมดเลยเหรอ
เดี๋ยวกูก็งงมันอยู่ตรงไหนอะบอสมันยิงไหนตายอะ
ผมยิงหน้าต่างคู่พี่
เฮ้ยขึ้นบันไดวนไปหนึ่งตัว
โอเคโอเคโอเค
โอ้ไม่ยังสะบัดโดนหัวกูอีกไอ้เหี้ย เช็คข่าวจะตายห่าแล้วเจ็บนิดนึงอะ เจอ อุ้ย ไปบุ๊ก
สวยพี่พวก
เช็คข่าวอยู่ฝั่งวีซ่า
วางอยู่
น็อกหนึ่ง
ออนปิงสามวาง
Op 4
วางอยู่โต๊ะกลมวางโต๊ะกลม
อยู่
Destroy it.
ไม่มีที่เล่นแล้วมันตันแล้วตำแหน่งมันอะ
You have been spotted.
อยู่ตรงโต๊ะกลมตัวหนึ่ง
Other side.
โอ้โห
โต๊ะกลมตายอีกตัวนึงอยู่ไหน
วีซ่า
อีกตัวหนึ่งไม่รู้
บันไดฝั่งวีซ่า
มันนั้นแก้ได้แล้วถ้างั้นแก้ได้แล้วถ้ามันอยู่วีซ่า
ข้างล่าง
แก้กูแก้
ขึ้นล่อเพื่อนขึ้นไป
อ๋อ
Nice one.
ล่อเพื่อน
Located the defuser.
อู้
Destroy it. Friendly, destroy the defuser.
สวยครับผม
Mission success.
Valkyrie.
มันบอกกระดุกกระดิก
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
10 seconds to insertion.
เฮ้ยมีไอ้เหี้ย ตัวหนึ่ง มีตัวหนึ่งนะบันไดวีซ่า มันเยเกอร์
ใช่ โอเคล็อกไปแล้วใช่ไหม
ล็อกแล้ว
เฮ้ยมีอยู่บันได เล็งอยู่เล็งอยู่ตรงตีบันไดเลย
ใต้ดินใต้ดิน
มองกันรัว
สวยพี่
ตายตาย
ๆสวยครับสวย
กูล็อกบันไดวนล่างอยู่
ใต้ดินมีใต้ดินตายยัง
บันไดลนวะนี่ยังอยู่ผมยิงไม่ตาย โอเค
มีฟรอสมีฟรอส
Nice one.
ระวังแถบด้วยครับ
Nice guys.
วาคิลี่ฟุกเจ็บแล้วอยู่ในนี้
ผม
ใต้ดินหมดยัง
เหลือตัววาคิลี่พี่อีกตัวหนึ่งไม่รู้
Op 4 last operator.
ตายแล้ววากิลี่
You located a bomb.
ในซ้ายพี่ปุ้ยเจอ
ห้องเชื่อมห้องเชื่อมห้องเชื่อม
โอ้โหเยี่ยยังวิ่งมาไอสัตว์เอ้ย
ปุ๊บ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 
ช้าไปนิด แถวนั้นแหละ เชี่ยเฮ้ยเอาไอ้ฟุก
เฮ้ยเพื่อนไอ้เหี้ยขอโทษขอโทษครับพี่
Op
ไอ้
ตรงนี้ทำไมเขายิงกันตายวะ นี่ไงอยู่หน้าผมเนี่ย
ขอโทษพี่อุ้ย
อยู่ๆก็ตายกันเฉยเลย
ก็บอกว่าห้องเชื่อม
เฮ้ยเยอะ
แรดเลยละกัน
โอ้
ไอ้เหี้ยมึงแก้แค้นเหรอ มึงแก้แค้นพี่ปุ้ยเหรอที่มึงโดดแฮดเกชา
แก ไม่ใช่ไม่ใช่ เห็นมึงตายแล้วรูนั้นน่าจะมีคนหวันไปเฮ้ยใครนั่งอยู่วะพี่อุ้ยกูก็จัดเลยเหี้ย
แอดตัวเบลเลอร์เลยสัส
ขอโทษ
แตก
ชุดแบบนี้ฝั่งตรงข้ามไม่เหมือนอยู่แล้ว
ยิงกูในเกชาใช่ไหม จัดให้
ไม่ใช่แล้วแอบอันนี้ส่วนตัวมึงแล้ว
อ๋อไม่ได้เหรอ อ๋อเหรอ
มันนานขนาดนั้น
เฮ้ย กูว่าพี่ปุ้ยจำอยู่นะ
หลงวะใครจะจำ
นานขนาดนั้นมึงใครจะไปจำว่า
เฮ้ยทำไมเกมยิงพวกเราเล่นโหดขึ้นกว่าเดิม
มันกากเล้งโอ้โหเกมเหี้ยเนี่ยเดี๋ยวพอเล่นอีกก็โกนเลยก็เริ่มท้อกันแล้วไอ้สัตว์
เหลือ
เฮ้ยเอาอ่ะ
อยากเล่นบอร์เดอร์
เดี๋ยวดูเลยมันเปลี่ยนใหม่
เฮ้ยแล้วนักพากย์คนหนึ่ง
นี่ไงพี่มาแล้วเข้าดิสมาแล้ว
โกคนหนึ่ง silver แล้วแบบนี้เวลามึงไปพากย์วิจารณ์เขาไม่ด่าเหรอ แบบ
ไม่ไปโยนเกมมาเล่น Silver อ่ะจริงๆผมขึ้น
อ๋อ
Plat อยู่
อ๋อคือแบบเฮ้ยมึง
ใน silver อื่นอ่ะ
rank มึง rank Gold มึงวิจารณ์อะไรกูอะอะไรเงี้ย
เอายิงให้เด็กมันดู
อืม
<laughs> ไอ้กูเล่นไปเล่นฮะ
ผมแซวเล่นกันพี่
บอสสนใจจะเป็นนักพากย์ดูบอมป่ะ
อืม
ล่างอีแต่ดูอยู่ยังไม่เจอนะ
จะโดนให้นึง
Break room clear
นี่อยู่ที่ปิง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 
ตายแล้วตายแล้วปิงตายปิงตาย
Break room clear CC เคลียร์ CC เคลียร์
โอเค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 
Y go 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 go
มีขับคานครับระวังเท้า
โอ้กูโดนกล้องยิงตายสัตว์ชีวิต
Last
หน้ากูเนี่ยอยู่ในห้องเล็กอะห้องเล็กห้องเล็ก
เดินหนึ่งไปขับโดนไปพักข้าวให้
ล่าสุดห้องเล็ก นี่ไง
เฮ้ยอยู่ฮับวอลฮับวอลฮับวอล
ฮาโบ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นได้เปรียบแล้ว
เจ็บเจ็บฮับวอลเจ็บฮับวอลเจ็บ
สโมกครับ
ไอ้บอสเดินสักทางหน่อยไอ้เหี้ย
เฮ้ยหามาก่อนดิหามาก่อนดิเวลามีเยอะ1
มันถอยไปฝั่งนู้นแล้วพี่นิว
นาที 30 วิไอ้เหี้ยค่อยๆเล่น
ล่าสุดไปปาสโมกใส่บอสฝั่งนู้นแล้ว
ขอโดนคนนึง
ไอ้เหี้ยมานี่แล้ว มาฝั่งนี้แล้วไอ้บอสกลับไปล็อกได้
มาฝั่งไหน
ล็อกยาวไป
มาฝั่งไหน
อยู่กับพี่นิวอ่ะล่าสุดอ่ะ
อามารียังไม่เข้า
สโมกแต่ผมอยู่
หน้าต่างไอ้นั่นเหรอ
คือมันวิ่งไปวิ่งมาอยู่ระหว่างพี่นิวกับไอ้บอสอ่ะ
ล็อกเกอร์เหรอ
แป๊บนึงเล่นโดนแป๊บนึงโดนแป๊บ
เออ เฮ้ย
Must recover the
นั่นไงออกมาฝั่ง
ชิบหายแล้วอามา รีไปล็อกไป
Friendly last operator standing.
ล็อกไปล็อกไปล็อก
ไม่มันบอมอยู่ที่มันบอมอยู่ที่มันยังไงก็ต้องเดินไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมันเฝ้าบอมไหมเนี่ย เหี้ยแล้ว มันยังไม่ออกวะ
โดนสโมกจนเกือบตายแล้วเนี่ย
ยังอยู่
เรียบร้อย
ลำโพงมัน
มันกลัวจะมีฝั่งนี้เข้าอยู่นะไอ้ฝั่งกำแพงเนี้ยมันมี
ไอ้มันไม่มีบล็อกเพลงแล้วเหรอวะ
ขับคานมั้ง
You located a bomb.
ฝั่งมันเหลือ
มีอีล่าครับข้างบน
มีไอ้บ๊อบมีนั่นปะวะ
หน้าต่าง ไม่มีครับ
ไม่เป็นไร
ตอบไว้ก่อนเลยเหี้ยไม่มี
มาถึงชาร์จระเบิดชาร์จระเบิด
ไม่ มันอยู่กับกูมันอยู่กับกูมันอยู่กับกู
อ๋อ
มาตอบแล้วว่ามันอยู่กับกู
เดี๋ยวพังระเบิดอีล่าไปพี่
กูเม็ดเดียวเข้าหัวตัวเดิมไอ้เหี้ย
คัดเคลียร์อยู่นะเข้าได้ครับ
วางมาอยู่ในห้องน้ำวางมาอยู่ในห้องน้ำตัวเดิมเกี่ยวเลย
ระวังนะมีขับคานนะ
เฮ้ยแอบมีรอยเท้าเพื่อน ขวามีตัวซ้ายมีตัว
ปิงสี่มีตัวหนึ่งชั้นสอง
นั่นน่ะอยู่นั่นน่ะตัวหนึ่ง
ออฟฟิศอะ ห้องข้างๆห้องน้ำพุอะ มีตัวหนึ่ง
โอ้
ไอ้เหี้ยตัวนั้นแหละบอส
ห้องมันเชื่อมกัน
มันไปน้ำพุตัวหนึ่ง
เคลียร์ custom อะไรใช่ไหม
ทางเดิน
เราไม่มีตัวเปิด
ใช่ต้องเคลียร์
น้ำพุ
reinforce ดีกว่า
ต้องเคลียร์
ทางเดินชั้นสองอะห้อง
อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้เดี๋ยวผมเปิดนะ
ในห้องน้ำมีในห้องน้ำมี
ไอ้พวกมึง เคลียร์ตรงนี้ก่อน
ในซ้ายมีตัว
เฮ้ยมีอยู่ในหลังนั้นเลย
หลังกล่องหลังกล่อง ล้มไปแล้วล้มไปแล้ว
โอเคโอเค
ล้มไปแล้วดูซ้ายหน่อยดูซ้ายห้องน้ำมี
ไม่มึงมาดูได้คนเดียว
โอ้ไม่ได้
สวย
โอ้โหเฮียกูยิงพลาดอีก
ตัวท้าย
Friendly, last operator standing.
โอ้มันถึกจังวะ
Op 4, last operator standing.
1-1 แล้วน่าอยู่ข้างในละ
ตัวท้ายอยู่บนตัวท้ายอยู่บน
อ๋อข้างบนเหรอ ระวังนะเพื่อนบอกอยู่ข้างบนกล้องผมยิงไปแล้ว
แต่ว่าไม่มันสักพักหนึ่งแล้วนะมันสักพักหนึ่งแล้วหาไปก่อนก็ได้หาไปก่อนก็ได้
เฮ้ยนี่ไง
นั่นไง
อุ้ยเหี้ย
อุ้ย
เฮ้ยมันอ้อมมาปะ
มันจะงัดไหม อะไรเดี๋ยวเล่น
อะไรวะ โอ้โหเหี้ย
โอ้โหเหี้ย
Friendlies have been eliminated.
ยิงมาก่อนเลย
มัน ใช่พีไฟมาก่อนเลย
หลอกงัด มันปิงก็แหละ ปาดเลย ช็อตนั้นลายมันทับกันไง
เอามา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  ใช่เป็นมึงยืนกึกกักกึกกักกัน
ผมต้องปล่อยมันเล่นอยู่แล้วแล้วผมค่อยไปเล่นจังหวะที่ลูกหมด ฝากเคลียร์ข้างบนเลยนะผมจะเล่นรอบๆ
ไปไหนวะเนี่ย
site
เอ้ยมันอยู่ฮอลเวย์ตัวหนึ่งอะ
อยู่นู่นเลยปิงสองตัวหนึ่ง
ผมก็แหบจอซ้ายอยู่นะ
break room เคลียร์ break room เคลียร์ เฮ้ยมันเข้าไปในห้องนั้น
ก็
โอ้โหเฮียสองตัวฝั่งนี้ไอ้เฮียยิงไม่ตายอีกแล้วมึงโดนเข้าหัวอีกแล้วไอ้
ละ
อยู่ปิงสามตัวหนึ่งปิงสามตัวหนึ่งปิงสามตัวหนึ่ง
เฮีย
เฮ้ย เชี่ยมันเจาะนี่หว่า
อยู่ชั้นบนตัวหนึ่งเห็นปะน่ะ
อยู่ armory
ทุบมันก็ได้บอส
มันกระแทกผมพี่
พี่ปุ้ยเห็นปั่นทำอะไรอ่ะ
ล็อกอยู่ล็อก armory อยู่ ที่ตายคือ
หลังเข้าหลังเข้า
อยู่ในไซต์ตัวหนึ่งครับ
ด็อกวะ ด็อกวะด็อกวะ
เข้าหลังเข้า
ไอ้บอส
ปิงสองปิงสองเยเกอร์พี่ปุ้ย
เยเกอร์เข้าผมเยเกอร์เข้าผม
ขวาขวาเจอเลยขวาขวา
เอาปิง สองก่อสร้าง
ทางยาวทางยาวนั่นแหละพี่ออกไปช้าไปนิดนึง มันวิ่งหนีไปแล้ว
ด็อกตายแล้วด็อกหรือลูกไม่รู้อะตายแล้ว
เออ
สวย
วางไม้อยู่ในไซส์ครับ
ไซส์ไหนวะ
เอางี้นะไซส์อยู่ข้างล่างแต่ฟอสใกล้ตายแล้วฟอสเนี่ยนัดเดียวร่วงเลย
ล่าง
ไหนอะครับไหนครับ
ส่วนไหนก็ได้อยู่ล่าสุดมันอยู่ตรงก่อสร้างนู่น อยู่ตรงไอ้ห้องนี่มันโอ้ยเฮียบอกไงดีวะ
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
จำชื่อห้องไม่ได้เฮีย
เอ๊ะประตูหน้าหายไปไหนวะอ๋ออยู่นี่ แต่เย็นมีเวลาเยอะมีเวลาเยอะ
ค่อยๆเล่นไปดูแค่ฟอสเจ็บอะ
You have located a bomb.
เจอบอสเจอตัวหนึ่งบอสเจอตัวหนึ่ง
Op 4 last
สวย
ออตาย
operator standing.
เฮียเนี่ยแหละตายไปแล้วเจ็บแล้วตัวเจ็บตายไปแล้ว
วิ่ง อยู่ไหนวะโอ้ เชี่ย
ได้อยู่ไหน
อยู่นี่
อยู่กับบอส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 
นี่
แอนพี่แบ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 น
โอ้โหเรียบร้อย
Down to one friendly.
ไม่รู้มุม
ได้อยู่
แย่แล้วไม่รู้มุม
โอ้โหเฮีย
เอ้ยยิงไม่
Op 4
เจอ
โดนอีก
eliminated all friendlies.
แต่เมื่อกี้กำลังจะแผ่น
แต่ผมถึงตัวมาแล้วไงลังเลนิดนึง
แม่งเจาะเฮียเลยเจาะไม่มุดไอ้สัสเจาะมุดไม่ได้ ไม่แต่เมื่อกี้ก็
แม่งไม่เห็นเลยนะ
รอได้มองยาก แบงใส่กันเฉยๆไหม
ตะกี้ไม่รู้มุมหน้าต่างหลังแค่นั้นเองอะเฉยบุกไม่ได้เลยสักราวหนึ่ง
เอ๊ ไม่เป็นไรเอาไหมด่านของเรา
<laughs> ย้ายบ้านแล้วน่าจะได้ย้ายบ้านกันแท้
ไม่มัน rework มัน rework มัน rework ต้องบอกว่ามัน rework
มา rework มา rework เรายัง
อ๋อ
เรานี่คือตั้งแต่มา rework เรากลับมาเล่นครั้งแรกเลย
แต่มัน rework แค่นิดหน่อยไหมเหรอนิดหน่อยอะ
บางจุดนิดหน่อยนะพี่
อย่างละนิดอย่างละหน่อย
มันเพิ่มทางเดินตรงบันไดก่อสร้างมาเพิ่มอะที่แบบเดินชิดไอ้นี่ได้อะพี่ระเบียงอะ ที่เหลือแทบจะเหมือนเดิมหมดเลย
ยังโดนแบนก็ไม่หยุดอีก
มานะปิงปิงหน้ามา โอ้อยู่ไหนอะ
เอ้า
ล่างครับ เซิร์ฟเวอร์
Changing mag!
ขึ้นบันไดรถเมล์แล้วครับ
บันไดรถเมล์
ไม่ขึ้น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 ไม่
You are being followed.
หวยแจ็คเกิล
ลิงอยู่ลิงหน้าต่าง โดน ไม่เล่นเลย
เข้ามาดิไอ้สัตว์
ขึ้นบันไดขึ้นเลยไม่ขึ้นไม่ขึ้นลงละ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ขึ้นบันไดขึ้นลงแล้วลงแล้ว
ไอ้สัตว์
เกาะบันได
บันไดไหนวะ
ขึ้นเลย รถเมล์รถเมล์ลงอีกด้านลงรถไปแล้ว
ไอ้เด็กคนนี้
ไปปิงสองทางซ้ายไกลๆแล้วพี่ไปบันไดข้างนอกละ นู่นละ
บันไดอีแต่ตาย
Op 4 last stop standing.
นอนปิงตาย
ปิงสี่เหรอ
ใช่ครับตายแล้ว
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อุ้ย
อุ้ยโอ้ my god
เอานี่ตัดหน้าพอดี
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
พี่มุกอะไร <laughs> เหมือนโดนตบ
ปุ๊บตัดหน้าพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเกือบแล้ว
เหมือนโดนตบหัวจากด้านหลังอะเมื่อกี้
เกือบแล้ว
อยู่ๆก็ลงไปกลิ้ง
กำลังหันไปยิงมันฟุกตัดหน้าพอดีปึ๊บ
สวย
เต็มท้ายทอย
เฮ้ย
เล่นง่ายมันเล่น
พี่ปุ๊กคิดยังไงกับพ่อหนุ่มชุดแดงเมื่อกี้วะ
<laughs> กล้องกูเห็นแม่งหมดเลยอะไม่ว่ามันจะไปทางไหน
เดี๋ยวมันขึ้นลงขึ้นลงเลย
มาแค่ทำแบบนี้อีก2ตาก็จะเสมอแล้วพวกเราไป
เฮ้ยพวกไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
อุ้ย ชักเหี้ยอะไรมันดังแชะเลยสัตว์
ฉีกซองเลยเหี้ย
หลอนหลอน
ใครแกะหนมงงเลย
ใช่
ปล่อย
10 seconds to insertion.
ตรงนี้เนี่ยถ้ามันจะมาจอดตรงนี้
เซตนี้ต้องเล่นชั้นสองเยอะๆนะ อย่างต่ำสามนะ
ได้
5 seconds and counting.
กูระวังนะไอ้เหี้ย ตรงไหนมาปิงๆกันด้วย โอ้ตรงนี้แตกได้ไงวะโอ้ยเหี้ยมีคนมา ไอ้นี่มาแล้วนะ เชี่ยห้องเราวะห้องนี้ปิงอะ
เบรกลุม
ล็อกอยู่ล็อกทางมาบอกขอตั้งอยู่ ไม่ตายว่ะ กูแตกว่ะ
โอ้โหแม่งไถกูต่อด้วยไอ้เหี้ย โอ้โหแม่ง
ลาก
ไอ้เหี้ยนี่แม่ง กล้าเล่นจัดๆอะ
อุ้ย ล่าง
ร้อย
Friendly, last operator
อุ้ยโอ้โห
โอ้โหเหี้ย
จี จี
All friendlies were eliminated.
จีจีจี จี
Mission failure.
แตก
มันกล้าเดินเลย แตก
เออ
เอาละเอากัน
เอาละ
จากภายใน
เจอกัน สลาย
ไปกันครับผม
โอเคครับเจอกันทุกคน
เจอกันเจอกัน
โอเคครับก็หลังจากที่เล่นไปทั้งหมดนะฮะโหผมพูดตามตรงนะผมไม่ได้นับเกมเลย นะครับเล่นไปหลายเกมมากถ้าจำไม่ผิดมันเป็นชนะ8แพ้7นะแต่ตอนนี้เป็นชนะ12แพ้8เนี่ยซึ่งวันนี้หลามกิ้นถือว่าเล่นได้เป็นงานกว่าก่อนช่วงหน้านี้มากๆถ้าใครดูคลิป EP ที่3เนี่ยจะเห็นได้ว่าหลามกิ้นยังแบบยังงงยังมึนๆบางมุมบางอะไรอยู่อะไรเงี้ย แต่พอมาเป็น EP นี้เหมือนเริ่มเข้าที่เข้าทางทั้งที่ไม่ได้เล่นไม่มีใครเล่นเพิ่มนะ ไม่มีใครเล่นเพิ่มมีผมเล่นเพิ่มก็คือเล่นทำคลิปแรงลงให้กับ ใน YouTube เนี่ยแหละก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ดีขึ้นเป็นภาพที่ดีขึ้นอยากจะบอกว่า ในเกมที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของการเล่นเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเราประสบการณ์เยอะกว่าทีมตรงข้ามพอสมควรเพราะฉะนั้นชนะเนี่ยไม่ค่อยแปลกพอมาเจอแบบเป็นทีม5ไปอะไรปุ๊บเนี่ยเหมือนเจอเสมอเหมือนกันแต่ว่าต้องยอมรับว่าเขาเก่งกว่าแหละมันเลยทำให้เราเล่นยากด้วยมีเกมนึงเกือบแพ้ถูกไหมแล้วก็มีเกมละเกมสุดท้ายก็ถือว่าแพ้ไปก็ถือว่าโหดุเดือดนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับซีรีส์การเล่นแรงของพี่แหบในเกม Rainbow Six นะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วก็อยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับเกม Rainbow Six Siege นะครับอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรลองเสนอมาหรือพิมพ์แชทก็ได้นะพิมพ์แชทบอกกันคอมเมนต์มาว่าอยากให้ทำอะไรนะครับก็ขอบคุณมากไว้เจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้แหบขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ